สวัสดีครับมาพบกับรายการ Topic และคอมเมนต์เด่นเย็นนี้นะครับ วันนี้เป็น Topic และคอมเมนต์ที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนครับ ถ้าชื่นชอบฝากกดติดตามช่อง Subscribe ช่อง ฝากกดไลค์คลิปนี้ และฝากกดคอมเมนต์ในสิ่งที่มีข้อเสนอแนะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจคอมเมนต์ได้นะครับแท็กคนที่คุณรักในคอมเมนต์ได้นะครับ และแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรัก อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรเด่นๆในรอบสัปดาห์นี้ไป สำหรับผมนะครับผมให้ความสนใจกับคอนเทนต์หรือ topic นี้มากครับ เพราะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและเป็นเรื่องที่อุกอาจมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแต่ส่วนตัวผมสะเทือนใจนิดนึงครับ เพราะเมื่อปีก่อนๆก็จะมีเรื่องของทหารกราดยิงใช่ไหมที่โคราชใช่ไหมฮะตอนนี้มาอีกแล้วครับ แต่ไม่ใช่ทหารเป็นเยาวชนครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงในเนื้อหาสิ่งวันนี้นะครับ สุดยอดจริงๆครับ โดยเริ่มจากยอดนิยมก่อนนะครับ ขอชื่นชมพนักงานทรูสยามพารากอนนะครับชั้น 3 ช่วงเกิดเหตุ พนักงานได้รับประตูทุกบานก่อนเลย ลูกค้าทุกคนหลบอยู่ในด้านหลังปิดไฟ แถมแจกน้ำระหว่างเกิดเหตุด้วย ทุกคน 30 กว่าคนนั่งเงียบ พยายามติดตามข่าวจาก Twitter ตลอดเวลา จนเหตุการณ์สงบก็ได้ออกจากร้านอย่างปลอดภัยสยามพารากอนนะครับ สุดยอดมากครับ คลิปวิดีโอผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับผมขออนุญาตให้ดูเฉพาะคอมเมนต์นะครับผมหรือว่ารูปภาพนะครับเพราะว่า มีกฎหมายมากมาย ฉะนั้นผมจะเล่าได้เท่าที่เล่าครับเป็นภาพถ่ายจากของลูกค้าในมุมหนึ่งที่เห็นการเข้าออกไปของสถานที่นะครับ น่าสนใจอยู่นะครับต่อไปนี้เราต้องให้เกียรติพี่รปภเยอะๆนะเขาคือคนสุดท้ายที่คอยดูแลเรา อันนี้เรื่องจริงนะครับ คือพี่รปภผมไม่เคยอะไรนะผมจะหวัดดีและขอบคุณเขาตลอด เพราะว่าเขาอำนวยความสะดวกให้เราและคอยดูแลของเรา ดูแลในความปลอดภัยของเรา อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับเอ้ยจริงๆนะผมมอบคอมเมนต์นี้เลย ว่าจะเป็นป้าแม่บ้านหรือพี่รปภครับเขาคือคนที่ทำงานนะครับ ก็เราอยากให้รณรงค์ให้เกียรติหรือว่าให้ความ ให้น้ำใจเขาหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำผมไปให้คอยให้ตลอดนะครับ ก็ ยินดีครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบคอมเมนต์นี้มาก ๆ นะครับ เป็นคอมเมนต์เด่นแห่งปีได้เลยนะครับไป ผู้ก่อเหตุใช้นามแฝงว่า Hunter Z นะครับ ทักหาเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม โดยสอบถามว่า you guys know Siam Paragon และเพื่อนบางคนตอบกลับก่อนที่จะเกิดเหตุสลดทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บครับ เครดิตก็คือเดนิวนะครับกราดยิงพารากอน อย่าโทษเกมครับ ใช่ มีสื่อบางสำนักโทษเกมไว้ก่อนนะครับ แทนที่จะหาข้อเท็จจริง ไม่ใช่การที่แบบโยนความผิดไปสิ่งนั้นนะครับ นี่คือหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ดีหรือเปล่าครับ อันนี้ผมเรียนมาด้านสื่อมวลชน ผมไม่เคย คือจรรยาบรรณสื่อมันมีไว้วิชา CA 108ในสมัยผมเรียนอยู่นะครับ มันมีเลยเป็นข้อๆนะมึง มึงเรียนบ้างป้ายไฟ อย่าว่าจรรยาบรรณสื่อเลยครับเอาแค่เขียนคอลัมน์หรือหัวข้อข่าวอะไปไล่อ่านเขาเรียกว่าบก.ไม่รู้ปล่อยมาได้ไงครับเรื่องข่าวยังมีเขาเรียกว่าการตกหล่นของข้อความอย่างเงี้ยเราไปอ่านดูนะครับผมอ่านเกือบหมดแล้วก็บางทีการพิสูจน์อักษรก็สำคัญนะเว้ย แม่งช่วยจริงๆสื่อยุคนี้ผมขอพูดเลยแล้วกันในฐานะคนทำสื่อด้วยนะครับเอาพูดถึงข่าวแล้วสำนักข่าวนะไปผมให้โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่เศร้าเกือบที่สุดเลยนะครับมึงกูร้องแล้วนะพี่ขอโทษจริงๆ #สยามพารากอนนะครับก็คือแปลมาแล้วนะครับเป็นภาษาจีนแปลจีนเป็นไทยการยิงเริ่มต้นขึ้นในห้องน้ำหญิงบนชั้น2ของห้างสรรพสินค้าป้าของฉันเสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บคือแม่ของฉัน โห ต้องรู้สึกยังไงวะ คือมันมีการสูญเสียแล้วไงรู้ป่ะครับผมรู้สึกว่าการสูญเสียครั้งนี้ครับไม่ใช่แค่การสูญเสียของชีวิตนะครับเป็นการสูญเสียภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ทำมานานมากไม่ว่าจะเป็นการทำทัวร์ประเทศจีนหลายๆอย่างอันนี้คืออุกอาจมากๆและทำโดยเยาวชนย้ำว่าเยาวชนนะเว้ยกูไม่รู้หรอกว่าเยาวชนจะมีกฎหมายอะไรคุ้มครองอะไรบ้างแต่กูมองเลยว่าคนที่มันฆ่าคนได้โดยไตร่ตรองไว้ก่อนมันไม่ใช่แค่เยาวชนธรรมดามันคือเด็กคนหนึ่งที่มันเหี้ยมากและเป็นคนที่ก่ออาชญากรรมถึงขั้นเกือบก่อการร้ายครับโดยไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วมีเขาเรียกว่าไงดีมีการเสแสร้งหรือว่าแกล้งทำในเรื่องของการที่แบบเป็นคนสติไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยอันนี้ผมขอพูดเลยเพราะว่าเป็นเหตุที่ผมรู้สึกว่าสะเทือนใจที่สุดในปีในรอบแบบ 2-3 ปีมาด้วยแล้วกันนะครับ เราจะอยู่กันสังคมแบบนี้จริงๆเหรอวะ คือแล้วเขาโพสต์แบบเศร้าด้วยเป็นใครที่ไม่ใช่ผู้ประสบภัยหรือขนาดผมยังเป็นแค่แบบคนอ่านข่าวหรือคนที่ ได้ยินมายังรู้สึกแบบสลดเลยว่ะจริงๆนะ จุกที่อกสงสารเด็กนะครับก็มี เป็นสตอรี่นะครับ เรื่องน่าเศร้านี้ก็คือกูหนีตายจาก พารากอนและไปเจอน้องนักท่องเที่ยว ชาวจีนมาขอความช่วยเหลือแม่ของเขาโดนยิง แล้วเขาหาแม่ไม่เจอมาตามหาแม่กูก็ช่วยหาทุกวิถีทางแบตเหลือ 1% เอามาคุยกับน้องคนนี้น้องพูดว่าแม่หนูจะตายไหมกูก็ปลอบใจน้องเขาว่าแม่แค่บาดเจ็บเดี๋ยวก็เจอแม่รอแป๊บนึงนะพอไปถึงตำรวจตำรวจบอกว่าแม่น้องคนนี้เสียชีวิตกูนี่แบบแม่งร้องไห้เลยว่ะสงสารน้องมากๆน้องมีฝาแฝดด้วยทำไมน้องต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เชี่ยโคตรหดหู่เลยว่ะ คือผมไม่ได้เล่นประเด็นกับข่าวแต่ผมรู้สึกว่าเรามาเห็นหรือว่าได้อ่านหรือคอมเมนต์บางอย่างคือไม่รู้จะพูดคำไหนคำ ระบายออกมาจากความรู้สึกได้อะอ่านแค่นี้ก็รู้สึกแล้วอะ เด็กคนนึงที่ไม่รู้อะไรแล้วแบบแค่มาเที่ยวอะครับ กับอีกคนนึงที่แบบไตร่ตรองไว้ก่อนอะ เก็ตไหมครับ เชื่อแม่งสุดจริงว่ะ ชายชาวจีนนำดอกลิลลี่สีขาวห่อด้วยกระดาษสีดำมาวางไว้ที่หน้าห้างสยามพารากอนบอกตนเองไม่รู้จักกับผู้เสียชีวิตแต่ขอเป็นตัวแทนเพื่อนร่วมสัญชาตินำดอกไม้มาไว้อาลัยครับ ดอกไม้ลิลลี่ก็คือความรักอันบริสุทธิ์ครับ สุดยอดจริงครับเพื่อนร่วมชาติครับ มีรปภ.ของห้างพารากอนคนหนึ่งพอเกิดเหตุก็วิ่งพาประชาชนหลบออกจากในห้าง ระหว่างกำลังเดินทางหาประชาชนคนอื่นๆก็เจอกับคนร้ายพอดีคนร้ายก็เห็นว่าเป็นรปภ.จึงชักอาวุธปืนออกมายิงใส่รปภ.ระยะห่างระหว่างรปภ.กับคนร้ายประมาณ15เมตรรปภ.กระโดดหลบได้ทันและเอาตัวรอดหนีมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ โหสุดยอดครับ ถือว่า skill ในการ เขาเรียกควบคุมสติอารมณ์หรือว่าอะไรหลายๆอย่างถือว่าดีมากๆนะครับ สุดยอดครับคุณลุงก็ควรให้รางวัลแล้วก็ไม่ใช่แค่พารากอนหรอกผมอยากให้มีมาตรการที่ฝึกฝนแล้วก็ให้เกียรติให้ความ มีอะไรมากกว่าการที่แบบ เขาเป็นแค่คนเฝ้าอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่าเขาเป็นคนรักษาชีวิตของ เวลาเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายก็ตามชื่อ Security ครับ ผมน่าจะมีอะไรที่อย่างน้อยเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนที่ทำงานดีนะครับผม ไปคืองงกับตรรกะคนไทยมากทางตำรวจบอกปลอดภัยแล้วใช้หลักจิตวิทยาเพื่อให้คนร้ายสงบสติอารมณ์คือสังเกตได้ง่ายคนร้ายเหมือนมีอาการอะไรสักอย่างทั้งความเลิ่กลั่กพูดว่า พี่มันอยู่นั่น รู้ว่าคนไทยบางกลุ่มมีอคติกับตำรวจแต่ช่วยใช้สมองกันหน่อยครับ <laughs> ครับคือบางทีอาการพวกนี้ครับในหลักของ acting ก็เป็นไปได้ครับในความผมว่าจิตวิทยา ก็ส่วนหนึ่งแต่ก่อเหตุวางแผนเพื่อก่อเหตุผมว่าต้องแยกออกก่อนนะครับแยกออกจาก จิตวิทยานะจิตวิทยามันก็คืออาจจะผิดปกตินู่นนี่นั่นมันเรื่องของเขาแต่ผมมองว่าการวางแผนมาเพื่อก่อเหตุเนี้ย มันคนละกรณีนะครับแล้วยิงคือต้องฟังสัมภาษณ์ของพี่รปภ.ครับจะรู้ได้ว่าเขา จงใจมากๆแล้วการยิงปืนต้องมีสมาธินะครับ จิตวิทยาส่วนใหญ่หรือว่าคนที่แบบบกพร่องทางจิตสมาธิจะสั้นแน่นอนการที่ มันต้องพูดยังไงดีครับไม่รู้จะใช้คำไหนแต่ก็ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับ นะครับเราไปดูคอมเมนต์เขาไหมเราไปดูคอมเมนต์เขาดีกว่าว่าโพสต์นี้เขามีคอมเมนต์ว่าไงบ้างอีกอย่างตำรวจเขาทำตามขั้นตอนของเขาดูจากแค่ในคลิปยังพิสูจน์อะไรไม่ได้รู้แค่ว่าทำให้สงบก่อนแล้วค่อยสอบสวนต่อแต่ถึงอย่างนั้นกฎหมายก็ต้องเอาให้สุดเหมือนกัน และก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตทั้ง3ท่าน หนึ่งในนั้น เคสแม่ชาวจีนสงสารน้องเหมือนกันนะครับตอนนี้เป็น4แล้วนะครับสามดากอนกราดยิงอย่าโทษเกมนะครับ แฮชแท็กนี้นะครับคอมเมนต์ครับเด็กมันทอแลครับมัน acting ครับ <laughs> เอาไปเลย10คะแนนไม่หักครับ แล้วคือยังไงครับตำรวจจับปุบปับแล้วต้องบอกว่าแลอย่ามาแอป แกล้งหลอนนะมึงยิงทำไมอย่างนั้นอย่างนี้แหละครับคนร้ายจะยิ่งแกล้งกว่าเดิมอีกตำรวจเขาทำตามขั้นตอนแหละครับอย่าใช้อารมณ์ตัวเองให้เก่งกว่าวิธีการดำเนินงานครับตำรวจเขาก็รู้ว่ามันทอแลแต่ก็ต้องทำตามขั้นตอนเพื่อสอบสวนต่อนะครับอ๋อโอเคดุดันไม่เกรงใจใครเข้าจับกุมขนาดนั้นแล้วจะยังกลัวอะไรอีก บอกแม่งปลอดภัยเฉย <laughs> ใจเย็นใจเย็น จิตวิทยาอะไรก่อนเลิกลักอะไรก่อนดูก็รู้ว่ามันตอแลเล่นละครอ่ะเนาะ บ้าจริงคลั่งจริงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ <laughs> VVIP ระดับมงกุฎราชกุมารอยู่ในเหตุกราดยิงพารากอนตนกูอิสมาอินสุลต่านอิบราฮิมมงกุฎราชกุมารรัฐยะโฮแห่งมาเลเซียพร้อมชายาและลูกๆที่ยังอยู่ในวัยเด็กก็ตกอยู่ในท่ามกลางเหตุการณ์นี้ครับมีต่อนะครับไปดูกันมาหน่อยไหมผมว่าเหตุการณ์นี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ <laughs> แน่นอนครับรัฐบาลน่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวนะครับถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าเอ้ยไม่ตอนนี้ก็วันพุธนี่นะพระองค์เล่าเรื่องราวผ่าน Facebook ตัวเองและมีคนกดไลค์เกือบหมื่นและแชร์ไปเกือบ 2,000 ครั้งโดยระบุว่าเป็นประสบการณ์เลวร้ายมากทรงพาครอบครัวหนีลงทางใต้ดินโดยมีทีมบอดี้การ์ดในที่สุดก็หนีออกมาได้และเดินทางเข้าสถานทูตสิงคโปร์พร้อมขอบคุณสถานทูตสิงคโปร์ที่ให้ความช่วยเหลือ สุดยอดครับเหตุการณ์กราดยิงประชาชนในพื้นที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนจากรัฐแต่รู้จากโซเชียลขอให้รัฐเร่งทำระบบส่งข้อความเข้ามือถือ ทุกเครื่องที่อยู่ในที่เกิดเหตุต้องปรับปรุงกฎหมายอาวุธปืน ปิดทางปืนนอกระบบงดแชร์เรื่องราวผู้ก่อเหตุส่งสัญญาณว่ากระทำ อำมหิตต่อเพื่อนมนุษย์แบบนี้ไม่วันทำให้คุณได้แสงหรือสนใจจากใครครับไอติม พรรคก้าวไกลนะครับโอ้โห ดุเดือดนะครับก็เห็นด้วยนะครับคือผมมองว่าเอาจริงนะ Facebook ยังแจ้งเตือนเยอะกว่าทางรัฐอีกผมก็เจอบางโพสต์ที่เขาจะบอกว่ามันก็มีแจ้งเตือนนะแต่ไม่ใช่ทุกคนปะวะ <laughs> เข้าใจไหมฮะคือ สิทธิพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ นอกจากความสะดวกสบายแล้วก็ความ การมีที่อยู่อาศัยแล้วนะครับความปลอดภัยเป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐควรจะต้องมีความให้ความมั่นใจกับประชาชนปะวะ นี่ไม่ต้องพูดถึงในประชาชนในประเทศนะ ก็ข่าวนี้ก็มี ต่างประเทศมานะครับก็ ฝากรบกวนนิดนึงนะครับว่า โปรโมทแทบตายโปรโมทสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแต่เกิดสิ่งนี้กับประเทศเรา แม่งคนเกิดเหรอวะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ให้คิดครับ การที่เขาเสียชีวิตผู้ที่ทำให้เขาเสียชีวิตก็ต้องรับผิดชอบพี่ไม่สนหรอกว่าเด็กหรือไม่เด็กแต่ว่าพี่ต้องเอาความกับน้องที่ยิงนะครับนายจ้างหญิงของชาวเมียนมานะครับก็ถือว่าเด็ดเดือดนะครับแล้วก็เห็นว่าจะมีเขาเรียกว่าเงินเดือนให้คุณแม่ที่อยู่ทางเมียนมานะครับเดือนละหมื่นด้วยนะครับ นับถือในความ ใจถึงของพี่เขามากๆครับก็คือน้องผู้หญิงคนนี้ก็พูดได้หลายภาษามากๆแล้วเก่งมากๆครับ ก็ขอให้น้องไปอยู่ในภพภูมิที่ดีแล้วก็ขอให้คุณแม่หรือหลายคนที่อยู่ในผลกระทบแบบนี้ครับขอให้ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนี้ไปด้วยดีครับ เอาอะไรมาไม่กระทบการท่องเที่ยว ถ้าเป็นคุณอยากจะมาเที่ยวประเทศที่ต้องวิ่งหนีกระสุนอยู่ไหม อันนี้ควรจริงจังเรื่องปืนเถื่อน และปืนไม่มีใบอนุญาตแล้วไหม ก็เป็นคลิปหนึ่งที่เป็น vlogger นะครับ ใน TikTok เขากำลังเหมือนกับเหมือน vlog อยู่หรือไม่ไลฟ์อยู่นะครับ แล้วก็เขาวิ่งหนีกระสุนนะครับ น่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น หรือไม่ก็จะเป็นเกาหลี ผมไม่แน่ใจแต่ผมไม่กล้าเอารูปขึ้นครับ แต่แค่มันกระทบทุกวงการจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ EP นี้ครับ เป็น EP ที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าสะเทือนใจที่สุดเท่าที่เคยอ่านมานะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเกิดในประเทศไทย ประเทศที่เขาเรียกกันว่าสยามเมืองยิ้ม กระทบหลายฝ่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงแน่นอนครับ แล้วก็กระทบเรื่องของการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิต แล้วก็มีข่าวเรื่องของเอกอัครราชทูตที่เป็นราชกุมารอีกครับ ก็ผมรู้สึกว่าแบบโหหลายอย่างมาก ฉะนั้นผมมองว่า ควรจะต้องแก้ที่ต้นเหตุนะครับ ไม่ใช่แก้ปลายเหตุนะ ต้นเหตุคืออะไร เรื่องของปืนเถื่อน เรื่องของการดูแล เด็กในยุคนี้นะครับ ไม่ใช่มีแค่ มีอยากให้มี หมายถึงว่าเด็กนะครับ ควรจะต้องมีเวลาให้เขาแล้วมีความรักให้เขาครับ ไม่ใช่ให้เขาไปอยู่กับโลกโซเชียล แล้วก็อยู่กับสังคมอะไรก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นฝากพ่อแม่มือใหม่นิดนึงครับว่า ลูกควรมีเมื่อพร้อม ฉะนั้นจะมีคำตอบย้อนกลับมาว่า พ่อแม่ควรมีเมื่อพร้อมอย่างนี้หรอ ฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะครับ ฉะนั้น ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตามช่อง ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมหน่อยนะครับ มีอะไรติชมคอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรับฟังอย่างดีในคอนเทนต์ที่ sensitive แบบนี้นะครับ ขออภัยถ้าดูไม่สุภาพหรือว่าดูอันไหนดูไม่ได้จริงจัง แต่ผมรู้สึกว่า แม่งไม่ไหวจริงๆกับคอนเทนต์อย่างนี้ก็คืออยากมาเล่าอยากมาพูดมากกว่านะครับ สุดท้ายนี้ครับ แท็กคอมเมนต์ให้คนที่คุณอยากดูมาดูครับ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปถ้าคุณชื่นชอบ ขอบคุณทุกคนขออภัยถ้าสิ่งไหนดูทำให้กระทบกระเทือนจิตใจ ก็ขออภัยจริงๆครับ ผมจะปรับปรุงอย่างดี ขอบคุณครับผม